สวัสดีครับ Pert Osw Channel มาแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกม Cookie Run Oven Beak อีกแล้วนะครับ ซึ่งเนี่ยเขาก็จะมีอัปเดตใหม่มาด้วย คือวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นในโหมดของ Breakout อาคฤหาสน์สยองขวัญนะครับ แต่ว่าเขามีอัปเดตใหม่เราเลยก็จะมาดูก่อนนะครับ ก็จะมี skin สุ่ม skin ใหม่ก็จะมีคุกกี้รสป๊อปคอร์น คุกกี้เชียร์ลีดเดอร์ คุกกี้เทพธิดา คุกกี้รสแซนด์วิช แต่ว่าส่วนคุกกี้อาตัวคุกกี้แวมไพร์นะครับ คือ skin เขามีอยู่ในเกมอยู่แล้ว ถามว่าผมชอบ skin ไหน ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าผมชอบ skin ไหนผมก็ชอบ skin ม่วง เพราะว่า อ่า เพราะว่ามันเพิ่ม ให้เดี๋ยวนะ อ่า ป๊อปคอร์นสองร้อยคะแนน ร้อยห้าสิบ หนึ่งพันห้า สี่พัน ผมชอบตัวป๊อปคอร์นซะมากกว่านะครับ เพราะมันเพิ่ม เพราะว่าผมคิดว่ามันเพิ่มมากกว่าสีฟ้า แต่ว่า แต่ว่าดูไปดูมาเนี่ย คุกกี้แซนด์วิชเนี่ย เออ เออ คุกกี้แซนด์วิชเพิ่มเยอะสุด เพราะผมชอบที่ skill ผมไม่ได้ชอบที่ skin นะครับ ฮึโอเค แล้วเราก็เข้าในโหมด Breakout เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีแมงมุมสยองขวัญ ผมเคยเล่นมาแล้ว แต่ก็อยากจะเล่นอีกนะครับ อ่า reset แป๊บหนึ่ง โอเค reset เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราก็จะใช้คุกกี้รสทัฟเฟิล สมบัติก็จะมีตุ๊กตาผีมีอ่อนโยน ไข่สีแดงขึ้นชีพ แล้วก็หอยไข่มุกประกายแสงนะครับ แล้วก็เราได้เหรียญวันนี้แล้วนะ แต่ว่าเราก็อยากจะมาเล่นอีก แล้วเราก็จะมาตามหาห้องลับด้วยนะครับ ว่ามันเป็นยังไง คือผมเล่นมาทั้งหมดเนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นห้องลับเลย อืม เพิ่ม skill ส่วน skill เนี่ย ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีแล้วนะครับ สำหรับคุกกี้รสทัฟเฟิล แต่ผมยังสงสัยไม่หาย เพราะว่าในคลิปนั้นเนี่ยมีคนบอกว่าเก็บเกรดแต้มสีฟ้าเนี่ยมันขึ้นเองนะครับ แต่ว่ามีปัญหาตรงที่ว่าถ้าเกรดสีฟ้ามันขึ้นเองแล้ว แล้ว skill นั้นมันจะทำ อ่า แล้วตัว skill ที่ให้มันไปเก็บของแล้วปล่อยใยลงมาเนี่ย มันจะไปเพิ่มแต้มอะไรล่ะครับ มันจะเป็นเพิ่ม เพิ่มแต้มหรือว่าอะไรอันนี้ผมไม่รู้นะ ก็ช่วยบอกกันมาด้วยเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยผมก็จะลงคลิปน้อยนะครับ เพราะว่าผมก็ทำการบ้านแล้วก็ครูมีสั่งรายงานด้วย ไปกระโดดไป ผมเคยเล่นมาแล้วแต่ว่าครั้งนี้ผมจะจะต้อง ตามหา ตัวห้องลับให้ได้เลยนะครับ แต่ว่าตัว skill อ่าตัว skin เนี่ยผมเป็นคนที่ดวงไม่ค่อยจะดีนะครับ เอาเดี๋ยว ท่านผู้ชมห้องข้างล่างมีห้องลับแต่ว่าผมไม่ได้ไป ไม่ อึบอึบเอาไว้นะน้องแมงมุม อ่ะ งั้นคราวนี้เราก็หมด mission แล้วเราก็ต้องเอาแต้มแล้วกัน อ๋อแต้มได้สองหนึ่ง อ่าสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปดคะแนนนะครับ แล้วก็ ต่อไปเนี่ยเราไม่มีตัวจะใช้แล้วนะเราก็เลยต้องใช้ คุกกี้และลูกอมมิ้นเพราะว่ามี เพราะว่ามี skill ที่ ต้องเรียกว่าอะไรผมเล่นผมเล่นเยอะสุดเพราะว่า ผมชอบ skill ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะ แล้วเราก็ไปกันเลย โอ้แต่เหรียญวันนี้เนี่ยผมได้เยอะแล้วนะครับ อ่าผมคิดว่าคลิปใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะมีอะไรที่หลากหลายขึ้นนะครับอย่างภาคการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ผมคิดว่าผมต้องวาดเองหรือไม่ก็คนอื่นวาด แล้วก็เดี๋ยว speed paint เนี่ยก็จะมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีคลิปต่อไปนี่ก็จะเป็น speed paint นะครับ spoil คลิป คือกระโดดไปกระโดดไปไป ผมไม่ค่อยชอบเหรียญที่มันลอยอยู่เลยนะครับ ผมมีปัญหาตรง พวกเหรียญที่มันลอยอยู่ครับผมเก็บจะไม่ค่อยได้ แต่ก็ต้องบอกว่าทางคุกกี้รันเนี่ยเขา ทำดีมากเลยนะครับฮะเฮ้ยเราได้เข้าแล้วได้เข้าแล้ว ฮึบ โหฉากสวยมาก เป็นห้องอะไรเนี่ย เดี๋ยว ไม่ได้เก็บอะ แต่เป็นห้องที่สวยมากเลยนะครับ อ่าเล่นต่อ อ่า ไปไปไปแต่ต้องบอกว่าห้องในฉากสวยมากเลยนะครับ เหมือนเป็นสำนักงานเก่าๆอะไรแบบเนี้ย เหมือนห้องใน Identity V โอ้ยเจ็บคอ ท่านผู้ชมครับ ผมคิดว่าคลิปน่าจะมาช้าแล้วล่ะ ผมเจ็บคอ โอ้ย โอ้ หลังจากนี้ผมก็จะพูดน้อยหน่อยนะครับ เจ็บคอมากเลย คะแนนสะสม โอ้ เราถึง stage สองแล้วนะครับ อ่า ก็ไปได้แล้ว อืม ผีเนี่ยถ้าเราโดนแล้วมันจะเป็นยังไง เพราะมัน เพราะว่าผีเราจับต้องไม่ได้จริงไหมมันก็มีความแบบ ไม่ลงตัวของความเชื่อปกติอ่ะ เพราะว่าความเชื่อปกติเราคือผีมันเราจับต้องไม่ได้จริงไหม แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพระพุทธศาสนานะครับ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้สอนให้ ไม่ได้สอนให้เรานั้น โอ้โอ้กระตุก เอ้ยเน็ตผมไม่ดี เขาไม่ได้สอนให้เราเชื่อเรื่องผีนะครับอ๋อเข้ามาพระพุทธศาสนาเฉย เออ อึบ อึบอึบอึบ เออ ผมจะตายแล้ว จะตายแล้ว ขออย่างน้อยขอตรงนี้อะ ผมตายตรงนี้ตลอดเลยอะ แล้วเราก็ได้ เข้าห้องลับเร็ว ดีใจหน่อย เย้ เราได้เข้าห้องลับแล้วนะครับ อืม โอ้ เสียงกลับมาดีขึ้นแล้วนี่ แล้วก็สำหรับคฤหาสน์แมงมุมสยองขวัญเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นแมปที่น่ากลัวมาก แล้วก็ยากด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่ามีสิ่งของที่ลอยไปลอยมานะครับ แล้วก็ก็จะเป็นผีๆนะครับ แล้วก็เรื่องกิจกรรมที่เขาเพิ่มมาใหม่เนี่ยก็จะเป็นเล่นปลาหมอนเหรียญกระจายนะครับ นี่ mission ตั๋วด้วย แล้วเราก็สามารถจะปาหมอนได้ อึบอึบอึบเออย่าย่า ย่า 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 ย่าไอ้เดี๋ยว ย่า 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 อะจึ๊บเฮ้ย อือ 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 สาม combo แล้ว time over แล้ว ได้ แปดสิบห้าจุดเจ็ดเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หู top เก้าสิบแปดอะ แล้วเราก็สามารถรับของได้แล้ว รอบที่หนึ่ง อ่ะเรามาดูเนื้อเรื่องกันนะครับ สนุกมากเลย ขยับตัวมากไป ต้องพักหน่อยแล้วล่ะ เดี๋ยวจะคอยเขย่าหมอนเชียร์นะ สู้ๆนะทีมเรา เหมือนการแข่งขันในหนังเลย ฉันจะเล่นให้สนุกเหมือนในหนังแอคชั่นเลยล่ะ คุกกี้ป๊อปคอร์น วันนี้ดูตื่นเต้นจังเลยนะ โห แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย แล้วก็กิจกรรมเนี่ยไม่ได้มีแต่ปาหมอนเหรียญกระจายนะครับ ก็จะมีตามหาคุณผีที่คฤหาสน์แมงมุม ซึ่งเราสามารถ อ่า ทำโบนัส แล้วเราก็จะสามารถจะใช้ แว่นขยายได้นะ เอ๊ะ แต่ว่าแว่นขยายมันใช้ตรงไหนอะ อันนี้ผมไม่รู้ อ๋อ เราต้องรวมคะแนน mission ให้สำเร็จก่อน ถึงจะสามารถรับรางวัลแล้วก็ทำได้ใช่ไหม ผมเข้าใจแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยถ้าชอบกดไลค์แชร์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เธอ สำหรับวันนี้เนี่ยก็บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม